สวัสดีครับ วันนี้ขุนแผนจะพามาชม น้ำตก น้ำตกไทรโยคน้อยครับ บรรยากาศ มาเที่ยวน้ำตกไทรโยคน้อยกันครับ ลองมาเดินชมดูหน่อยครับ บรรยากาศ โอ้ <coughs> น้ำแรงมากเลยครับ ตะเอ <laughs> เล่นน้ำนะครับโอ้เย็นสบาย <laughs> ดูหน้าเขานะ ดูหน้าเขา <laughs> ชื่นใจชื่นใจ อุ้ยน้ำตกไทรโยคน้อย มันไม่ลื่นนะครับ มันเป็นหินปูน บรรยากาศ จ้าสาวสาวน้อย <laughs> น้ำเยอะมากเลยครับ ถ้าตกลงไปแล้วเสร็จเลย <laughs> อันนี้ครับเที่ยวน้ำตกเหรอครับ ไปแล้ว โอ้น้ำเยอะมากเลยครับ
น้ำมันแรงมากเลยเปียก
ถ้าใคร ว่างๆก็มาเล่นน้ำได้นะครับ เนี่ย คนไม่ค่อยเยอะ ปีนี้ น้ำเยอะมากเลย คนก็น้อย ดูครับบรรยากาศ อืมโอ้โห